สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่ในเวลานี้นะคะ เขากำลังสนใจคุณอยู่นะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยที่พลังงานนะคะ ของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ มาดูกัน ไพ่มีขึ้นพลังงาน Justice นะคะ Hierophant มี 7 เหรียญ The Emperor 6 ดาบนะคะ แล้วก็ 5 ถ้วยขึ้นมา เป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่าชาวธาตุไฟในตอนนี้มีความรู้สึก อยาก move จากปัญหาอะไรบางอย่างอะ เหมือนคุณมีพลังงานของความเสียดาย เสียใจบางเรื่อง บางสถานการณ์อยู่ด้วยนะคะ มนต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวม ฉะนั้นก็ รับฟังเพื่อความแบบ รับฟังเป็นความบันเทิงได้รับฟังแบบ จอยๆได้นะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ มองเห็นถึง แนวทางที่คุณอยากจะปล่อยวางกับปัญหาหรือว่าบางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ คือถ้ามีปัญหาอะไรที่มัน ติดค้างอยู่ในใจอย่างเงี้ยค่ะ มนว่าเป็นพลังงานของการที่ คุณอยากจะวางละ ไม่ได้อยากเก็บมาคิดเยอะคิดมากให้รบกวนหัวจิตหัวใจนะ เป็นพลังงานของคนที่รู้สึกว่าเรามีแนวทาง เรามีโอกาส เราอยากจะพัฒนาปลายทางไปในเส้นทางไหนทิศทางไหนเนาะ แล้วก็เราอยากจะ move จากปัญหาเดิมๆนะคะ อะไรเดิมๆเนาะ มันว่าคุณมองหาทางออก ในทุกๆมิติของปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่เลยนะคะ ก็มีพลังงาน ที่ขึ้นมามี Justice นะคะ ขึ้นมาเป็นพลังงานความแฟร์ ความยุติธรรม แนวทางโอกาส ของการแบบ ที่จะเป็นการมองหาความสัมพันธ์ที่มันให้กัน ความแฟร์เกิดขึ้นนะ การให้การรับสิ่งต่างๆ คือดูเท่าเทียม ดูมีเหตุมีผล คือคุยกันด้วยเหตุและผลได้ ช่วงเวลานี้ถ้าจะเป็นการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณจะต้องคิด หรือว่าตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ เหมือนว่าจะเป็นไปด้วย การยึดหลักของเหตุผล ด้วยความถูกต้องมากกว่าความถูกใจนะคะ แล้วก็ ให้เป็นพลังงานที่แบบถ้าใครกำลังจะเข้ามาเนาะ มันว่าคุณจะใช้เวลา คุณอยากใช้เวลาในการเรียนรู้ อยากใช้เวลาในการทำความเข้าใจ ความคิดพลังงานความรู้สึกของตัวเองนะคะ มีพลังงาน The Emperor ขึ้นมาโอกาส โอกาสทางความรู้สึก โอกาสที่เป็นแบบการต่อยอดในเรื่องของความมั่นคง แล้วก็อย่างที่บอกเลยดูคุณแบบ ในช่วงนี้เติบโตขึ้น มีพลังงาน มีวุฒิภาวะ ดูแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ดูมีเหตุมีผลในการคิดในการตัดสินใจกับสิ่งต่างๆ ประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันมองว่าบางคนอาจจะมีคนที่เขาอายุมากกว่าแบบมีตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่สูงกว่าเข้ามาในชีวิตด้วยก็ได้ มีความรู้สึกว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันแบบ เหมือนเราอาจจะใช้เวลาไม่มากพอ คุณก็อยากใช้เวลาในการ learning หรือการรอคอยผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้นะคะ มีพลังงานของ ความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะพลาดโอกาสอะไรดีๆไปเนาะ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะพยายามใช้เวลาในการ learning ให้เยอะ ใช้เวลาในการแบบ รอคอยได้อะไม่ได้รีบเร่งอะไรเนาะ คุณว่าตอนนี้นะคุณแบบมีความคิดที่โตขึ้น มุมมองอะไรก็เติบโตขึ้น ฉะนั้นการมองความสัมพันธ์ก็มองโดยเหตุและผลยึดหลักของความถูกต้อง แล้วก็เป็นอะไรที่เราถ้าเราตัดสินใจใช้เวลากับมันแล้ว เราจะไม่ได้แบบไปนั่งเสียใจหรือไป รู้สึกว่ามันผิดพลาดอะไรอีกนะคะ ประมาณนี้เลย ผมคิดว่าทุกคนน่ะก็น่าจะเคยมีแบบความผิดพลาดในชีวิตเนาะ ฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณมองไปถึงระยะยาวมากขึ้นนะคะ มองหาความสัมพันธ์ที่จริงใจกับคุณนะ เรามาดูกันต่อนะคะว่าพลังงานของชาวธาตุไฟนะ จะเป็นอย่างไรบ้างอีกนะจ๊ะ มี3ถ้วย 4ถ้วยนะคะ 2ดาบ 8ไม้เท้า เด็กถือดาบ แล้วก็2ไม้เท้าขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานในทิศทางของโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกเนาะ มีทางเลือก มีตัวเลือกหรือ เป็นอะไรที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ จะมีความลังเลใจอะไรบางอย่างไหม ถ้ามองไปในจุดที่ณตอนนี้ถ้าเป็นพลังงาน ในเรื่องราวที่คุณให้ความสนใจมันจะเป็นในเรื่องของการ celebrate บางคนเนี่ยเหมือนว่าคุณมี connection อะไรใหม่ๆในชีวิตเพิ่มเติมมากขึ้น มีเพื่อนฝูงมากขึ้น หรือได้ไปทำความรู้จักไปมีสังคม มี activity อะไรใหม่ๆมากยิ่งขึ้นนะคะ มี passion มีโอกาสเนาะ แนวทางต่างๆที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ มีมุมมองของ พลังงานความรู้สึก นะคะ ที่มันว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยกำลังจะได้รับข่าวดี กำลังจะได้รับ การอัปเดตเรื่องราวบางอย่างมานะ ระหว่างตัวคุณตัวเขาเนาะ พลังงาน3ถ้วยมันว่าเป็นอะไรที่แบบ มีการ celebrate อะแล้วก็มีพลังงานของเพื่อน คือคุณอาจจะได้เจอใครนะคะ ผ่านแบบ คนรู้จักเพื่อนแนะนำชักพานำพามาให้คุณได้เจอด้วยก็ได้ มี passion มีพลังงาน มีโอกาสทางความรักที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีพลังงาน partner ปรากฏขึ้นมาด้วยในช่วงเวลานี้นะ มันเหมือนกับณจุดเนี้ยมันมี ทางเลือกตัวเลือกต่างๆ มีการมอง มีการส่องดูทิศทางแนวทางในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ สี่ถ้วยเนี่ยมันมองว่ามันเหมือนกับการที่เราแบบเป็นมุมมองของการ อาจจะไม่ได้โฟกัสมากขนาดนั้น แต่ว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวคราวหรือว่าโอกาสดีๆบางอย่าง เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มันคิดว่าเร็วๆนี้แหละมีพลังงาน partner หรือว่าคนที่เขาแบบ จะเข้ามานะคะ อาจจะเริ่มต้นจากการแบบเป็นเพื่อน การเป็นกัลยาณมิตรอะไรแบบเนี้ย เข้ามาในชีวิตของคุณได้ด้วย ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพลังงานนะคะ จะเป็นอย่างไรในสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ สถานการณ์หรือโอกาสทางความรักที่จะเกิดขึ้นนะคะ Queen of Pentacles มีเด็กถือเหรียญ King of Cups นะคะ 6 เหรียญ 5 ไม้เท้า แล้วก็ 3 ดาบ พลังงานทิศทางที่ขึ้นมานะคะ เหมือนว่า อยู่ใน step อยู่ในช่วงเวลาของโอกาสการแบบ การ healing ความรู้สึก การแบบ มี passion มีความแบบ มีอีโก้ในตัวตน คือเรารู้สึกว่าคุณน่าจะมีความมั่นใจในตัวเองอยู่ใน step หนึ่งเนาะ มองหาคนที่จะ sharing อะไรกันได้อะ แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์ที่สามารถ heal จิต heal ใจเรานะคะ ปลดล็อกพลังงานบางอย่าง มันว่าในเวลานี้คุณเปิดโอกาสนะคะ ให้กับคนที่เขาแสดงออกถึงความจริงใจ หรือว่าคนที่เขาเข้ามาแล้ว สามารถสื่อให้คุณได้เห็นได้ถึงแบบความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจในตัวคุณนะคะ รวมถึงพลังงานของทิศทางของการแบบ ความสม่ำเสมอ การเข้ามาแบบจริงใจ ให้ความสม่ำเสมอ มาเป็นโอกาสในการเริ่มต้นที่ดี มาเป็นโอกาสในการได้แชร์ริ่งเรื่องราวมุมมองต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลย เราขอดูกันต่อ ไปดูกันต่อว่าพลังงานทิศทางแนวทางนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้เนาะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มนขอดูหน่อยว่านะใครที่เขากำลังจะ เข้ามาให้ความสนใจนะคะ ในตัวของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ 9 เหรียญ King of Swords นะคะ The Fool King of Pentacles อัศวินถือถ้วย ก็เป็นในลักษณะของพลังงานที่ มีพลังงานของการรักตัวเอง เป็นพลังงานคนที่เขาพึ่งพาตัวเองได้อย่างเต็มที่อะ มีพลังงาน Independent มีเป้าหมาย มีพลังงานของความเป็นอิสระในตัวเอง ความสบายใจ การไปต่อนะคะ หรือว่าทิศทางของโอกาสทางความรักที่เกิดขึ้นเนาะ มองว่าคนคนนี้เป็นคนที่เขามีความ friendly ดูอัธยาศัยดีนะคะ แล้วก็น่าจะเข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นคนที่ทำอะไรแบบตามใจตัวเองอะ ไม่สามารถมีใครมา force บีบบังคับเขาได้ให้เขาแบบ ชอบใครไม่ชอบใครต้องทำแบบนั้นต้องทำแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์มากขนาดนั้น มีพลังงานแบบ เป็นอิสระในตัวเองค่อนข้างสูงเนาะ Independent มาก คือแบบเรารู้สึกว่าเขาพึ่งพาดูแลตัวเองได้อะ คือเหมือนกับ ในตอนนี้อาจจะแบบถ้าไม่ได้มีในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ตัวเขาก็ ดูแลตัวเองได้ดีค่ะ รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ดี การงาน การเงินนะคะ ในสเต็ปต่างๆ คือดูเป็นความโอเคอะ ในความรู้สึกเนาะ มนคิดว่าพลังงานที่สื่อถึงหรืออะไรตรงเนี้ยมันมี แนวทางมีโอกาสของการแบบ ไปต่อหรือการพัฒนาไปสู่ แนวทางความตั้งใจที่จะเกิดขึ้นนะคะ คือเรารู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่มุ่งมั่นเนาะ มีเป้าหมายชัดนะคะ กับตัวเองว่าอยากจะมีชีวิตในทิศทางไหน มีแนวทางยังไง มีโอกาสยังไง โอกาสทางความรักในชีวิต ต้องเป็นไปยังไงนะคะ คือมนรู้สึกว่าเขาเป้าหมายเขาชัด ชัดแล้วไปในเวที่ตัวเขาเองต้องการอย่างแท้จริง เป็นเวที่แบบมีอิสระในการคิดในการตัดสินใจจริงๆ ก็จะประมาณนี้โอกาสของการเริ่มต้นทิศทางทางความรักที่เกิดขึ้นนะคะ มนคิดว่า คนคนนี้เนี่ยเขาน่าจะมีหลายคนที่ จับตาดูเขาอยู่เหมือนกันนะ จะดูแบบ friendly อะ แล้วบางครั้งอะมันมีความรู้สึกว่ามีความแพรวๆไง เขาอาจจะดูแบบ แพรวๆในตัวเอง เราก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้เขาดูแบบ จริงใจไหม แบบ เขาจะหยุดไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันเป็นพลังงานประมาณนี้เลย เพราะว่าดูแล้วแบบอาจจะมี ไลฟ์สไตล์ชีวิตที่แบบ luxu ด้วยก็ได้นะ ประมาณนี้ อ่ะ เราไปกันต่อสิว่าใครที่เขากำลังสนใจคุณอีกนะคะ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะจ๊ะ มี Judgment นะคะ มีพลังงาน 3 ไม้เท้า 9 ไม้เท้านะคะ Seven of Swords แล้วก็มี 1 ดาบนะคะ ขึ้นมาเนาะ รูปแบบพลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันมองว่ามันจะมีการฟื้นฟู มีการฮีลความรู้สึก มีการแบบฟื้นฟูสิ่งเก่าๆนะ สิ่งเก่าๆอยากจะฟื้นกลับขึ้นมา หรือว่ามองว่าคนคนนี้ลักษณะสไตล์เขาดูเป็นคนที่มีเหตุมีผล เข้าใจเหตุผล เหตุแบบนี้ การกระทำผลลัพธ์มันเลยเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย ดูมีความเข้าใจ ดูมีแนวทางของการแบบ ได้วางเป้าหมาย วางแนวทางในการที่แบบพลังงาน partner มุมมองมันเหมือนมีการดีลกับความสัมพันธ์ที่มีระยะทางอะ คุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ อยู่ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างประเทศอะไรแบบนี้ได้ คือมันเหมือนกับมีจังหวะการรอคอยนั่นแหละ แล้วก็รู้สึกว่าเขาก็น่าจะมีอะไรที่เป็นพลังงานของ partner มุมมองที่ก็ลิงก์แล้วก็มี passion ร่วมกันไปกับคุณได้นะคะ ลักษณะของเขาอะเหมือนเป็นคนที่ระแวดระวังอะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้แบบวางใจใครขนาดนั้นเนาะ บุคลิกอะมีความแพรวๆอย่างที่บอกก็อาจจะดูแบบ เอ๊ะ เขาจะมายังไง เขาจะแบบจริงจังกับเราไหม จะให้ใจกับเราแบบอย่างเต็มที่ไหม มีพลังงานความสุข มีพลังงานของมุมมองต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มนว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่สื่อสารอะไรก็พยายามที่จะเคลียร์ให้มันชัดเนาะ คือแนวทางตรงนี้มนว่าถ้าจะสื่อสารอะไรกับเขานะ ต้องพูดคุยกันให้ชัดเจน เราจะได้ไม่ต้องมีแบบต่อมเอ๊ะในใจเรานะคะ แล้วก็พลังงานก้าวไม้เท้าเป็นการมองเป็นการส่องเนาะ เพราะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่กำลังส่องคุณอยู่ในช่วงเวลานี้ได้นะคะ เป็นคนที่กำลังส่องคุณอยู่ว่าในเวลานี้คุณคิดอะไรยังไง มีความรู้สึกยังไงเนาะ แล้วก็คุณมีไลฟ์สไตล์ คุณมีความชอบ หรือว่าการใช้ชีวิตของคุณเนี่ยเป็นไปด้วยสไตล์อะไรแบบไหนนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าพลังงานนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อชาวธาตุไฟนะ คนที่เขากำลังสนใจชาวธาตุไฟอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ความรู้สึก <coughs> ความรู้สึกที่มีต่อชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณในช่วงเวลานี้คะ มีพลังงาน 3 เหรียญนะคะ Queen of Swords เนาะ 10 เหรียญ Wheel Fortune นะคะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญ มีการ support แหละความรู้สึก มีจังหวะของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ การลุยไปกับสถานการณ์อะไรต่างๆเนาะ มีพลังงาน 10 เหรียญขึ้นมา Queen of Swords 3 เหรียญ คือเรารู้สึกว่าเขาอยากพัฒนานะ อยากแบบมีโอกาสรอจังหวะเวลาที่ใช่นะคะ ในการเข้ามาพาหรือนำพาให้ความสัมพันธ์นี้มีทิศทางที่ไปต่อได้มากยิ่งขึ้น มีทิศทางที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันรู้สึกว่าเป็นจังหวะเวลาที่ใช่ คือจะมาใน right time จะมาในจังหวะเวลาที่ถูกต้อง เหมือนรอคอยการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไร หรือเขาจะรู้สึกว่าชีวิตคุณในช่วงเวลานี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีการ support อะไรบางอย่างนะคะ จากคนรอบข้าง คนรอบตัว แล้วก็มนว่ามีพลังงานของ อย่าง 10 เหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่เริ่มจะเติมเต็มนะคะ พลังงานความรู้สึกเติมเต็มในเรื่องของจิตใจบางอย่างให้ feeling ของความแบบเป็นบ้านหลังที่2 คืออยู่ใกล้คุณอาจจะเป็น feeling พลังงานนี้ความรู้สึกเขามองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่สามารถเข้ามาเติมเต็มเป็นพื้นที่ปลอดภัย เป็นพื้นที่ safe zone ที่ดีนะคะ ของเขาได้ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบโฟกัสกับเป้าหมายความสำเร็จในแนวทางนั้นๆเนาะก็เขามองว่าคุณเวลาที่คุณคิดตัดสินใจอะไรเนี่ยดูมีความเด็ดขาดชัดเจนนะคะ อยากพัฒนาอยากไปต่อ อยากที่จะมีการ support ซึ่งกันและกันนะคะมนขอดูหน่อยว่าแล้วคนคนนี้เขาจะมีแนวโน้มในการ take action นะคะ ยังไงมาถึงชาวธาตุไฟไหมเอ่ย รูปแบบของการ take action มาถึงคุณนะคะ Temperance 4 ไม้เท้า มีพลังงาน 6 ไม้เท้า 2 ไม้เท้า แล้วก็เด็กถือดาบ การ take action ที่จะมาถึงนะคะ มนว่าก็มีการมอง มีการส่อง คิดวิเคราะห์ประเมินแหละ ใช้ความพยายาม ใช้ความตั้งใจในการเข้ามาพูดมาคุยกับคุณด้วยประเด็นอะไรต่างๆ เนาะ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น อยากมีแนวทางค่ะ เหมือนว่าเขาอยากมีแนวทางในการได้ไปต่อ หรือว่าได้มีการปรับเปลี่ยนแนวทางและพัฒนาต่อยอดไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ต่อยอดเรื่องของความมั่นคงนะคะ มาทำอะไรให้รู้สึกว่า มั่นคงมั่นใจ คุยกันถึงมุมมอง คุยกันถึงการ planning การวางแผนชีวิตบางอย่างนะคะ เราขอดูคำแนะนำจากไพ่หน่อยสิ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างเนาะ คำแนะนำจากไพ่นะคะ ไพ่ขึ้นมามี 9 เหรียญ 4 ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้า The Hermit The Sun นะคะ แล้วก็ The Strength นะ ไพ่บอกมาบอกว่าจริงๆเราก็อยู่ในจุดของการเริ่มต้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ คุณให้เวลากับตัวเองด้วย คุณให้เวลาตัวเองได้คิดได้ตัดสินใจนะ แล้วก็เริ่มต้นได้มีโอกาสมี passion พลังงานที่กำลังจะเข้ามาเนาะ พลังงานเนี่ยบอกว่าคุณต้อง treat ตัวเองก่อนนะ เริ่มต้นจากการมีความสุขด้วยตัวเอง treat ตัวเองให้เต็มที่ ให้แบบเรามีพลังกายพลังใจที่พร้อมนะคะ เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะ independent น่ะ พึ่งพาตัวเองได้ 100% น่ะ แล้วเดี๋ยวโอกาส ที่มันเป็นสิ่งที่คู่ควรมันก็จะเข้ามาเอง คือถ้าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองเนี่ย ฉะนั้นคุณจะไม่ได้ไปแบบ เหมือนโหยหาความรักมากมายค่ะ แต่มนว่ามีทิศทางของการ ได้เริ่มต้นอยู่นะคะ มันจะเป็นอะไรที่คุณก็ manage จัดการได้นะ ไปดูลัคนาราศีกันว่าใครที่เขากำลัง สนใจชาวธาตุไฟอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้ ชาวพิจิก พิจิกซ้ำนะ สิงห์ สิงห์ซ้ำอะธนู ธาตุไฟเหมือนกันเหรอ ตุลนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ